สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง รับซื้อเหรียญ BYAONCHANNEL นะครับ รับซื้อเหรียญแล้วก็พระเครื่องทั่วไปนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมีเหรียญหนึ่งบาทนะครับ แบบพระเศียรเล็กนะครับ ของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ที่มีสมาชิกนะครับ ส่งมาขายนะครับ เหรียญละ หนึ่งพัน บาทนะครับ เดี๋ยวผมก็จะให้ดูนะครับว่าจะเป็นแบบไหนนะครับ และดูและช่วยกันดูคลิปนี้ครับ ดูให้จบนะครับ ดูกันให้เข้าใจก่อนนะครับ ก่อนที่จะส่งเหรียญมาขายกับผมนะครับ ส่วนช่องทางการติดต่อนะครับ ก็จะขึ้นที่มุมบนด้านซ้ายหรือมุมบนด้านขวานะครับ เป็น ไลน์ ไอ ดี นะครับ และถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่เข้ามาดูคลิปผมนะครับ และยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ถ้าชอบคลิปผมก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งกดแจ้งเตือนนะครับ ก็จะไม่พลาด สาระความรู้ดีๆ แล้วก็การประกาศรับซื้อเหรียญนะครับ ส่วนถ้าคนไหนกดติดตามแล้วก็ช่วยผมแชร์เหมือนเดิมนะครับ ใกล้จะครบ สองหมื่น คนแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาไลฟ์สดนะครับ ไลฟ์แจกของรางวัลที่ระลึกนะครับ ครบ สองหมื่น คนนะครับ ทุกคนมีโอกาสได้หมดนะครับ ถ้าเกิดใครเข้ามาดูวันไลฟ์นะครับ จะเล่นแบบตอบคำถามได้ง่ายๆนะครับ ไม่ยากมากนะครับ โอเคนะครับ ก่อนที่จะไปเริ่มเรื่องนะครับ ก่อนที่จะไปเริ่มเรื่องนะครับ ผมก็แจ้งว่า ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่ตกลงตกลงกับผมไปแล้วนะครับ ในไลน์นะครับ ว่าจะส่งเหรียญมาอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ ก็ รบกวนนะครับ ก็ส่งเหรียญมาตามที่รับปากกันคุยตกลงราคากันไว้แล้วนะครับ ก็ ส่งช่วยส่งเหรียญมาด้วยนะครับ แล้วก็อย่า อย่าแบบเงียบไปอะไรอย่างนี้นะครับ บางคนก็ออกจากไลน์ไปเลยก็มีออกจากไลน์ไปเลยไม่มีคนนี่แหละ เออหายต่อมไปเลยก็มีนะครับ ใช่ครับผมผมไม่ผมรู้สึกมันพอเรารับซื้อจริงมันก็เสียความรู้สึกนะครับ ไอพอคนพอเรารับซื้อจริงไอคนขายมันก็ไม่อยากขายไอพอคนไหนเราไม่ได้เราบอกว่าเราไม่ได้รับซื้อแบบนี้ ก็มาด่าด่าเราอีกเออผมไม่รู้จะเอาไงอะไรเนี่ย พอรับซื้อจริงก็ไม่มีคนขายพอไม่ได้รับซื้อก็หาว่าเราไม่ได้รับซื้อจริงอีก คนอยากขายก็ คนอยากขายผมก็ไม่ได้ซื้อนะไอคนแบบว่าไม่อยากขายผมก็ผมอยากจะซื้อของเขามันก็ประมาณนี้แหละนะครับอันนี้ก็บ่นให้ฟังนิดๆหน่อยๆนะครับมันก็อย่างว่าล่ะเนาะ อืมไม่ใช่ว่าผมจะหลอกเขานะมีเขาหลอกผมก็มี เออผมก็ยังนั่งขำๆอยู่เนี่ยนะครับถ้าคนไหนที่แบบว่าเออส่งมาขายด้วยความจริงใจก็คุยกันแล้วก็โตๆแล้วนะครับไม่ต้องมีอะไรมากก็ อย่างนั้นแหละครับ นะ ผมก็ขอบคุณนะครับขอบคุณจากใจนะครับ ส่วนถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับมีปัญหาหรือ มีคำถามอะไรถามก็ถามไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวมันจะเสียเวลาไปมากกว่านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาให้ดูนะครับเหรียญหนึ่งบาทนะครับในหลวงนะครับรัชกาลที่เก้าเป็นพระเศียรเล็กนะครับ เป็นพระเศียรเล็กนะครับที่มีสมาชิกส่งมาขายนะครับเป็นเหรียญละ หนึ่งพัน บาทนะครับผมจะมีตัวอย่างให้ดูนะครับหกเหรียญนะครับ จะให้เพื่อนๆดูนะครับว่าคิดว่าเป็นเหรียญไหนนะครับที่มันมีมูลค่าถึง หนึ่งพัน บาทนะครับผมจะให้ดูนะครับมันจะมีอยู่สามเหรียญนะครับอย่างละครึ่งแล้วนะครับอันนี้เหรียญที่หนึ่งนะครับดูนะครับ เพื่อนๆคิดว่ายังไงนะครับ ว่ามันมีมูลค่าเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะครับ นี่ให้ดูนะครับ เหรียญที่หนึ่งนะครับ เราไปต่อเหรียญที่สองนะครับ จะได้แบบฝึกดูไปด้วยนะครับ ว่าเหรียญแบบไหนมันลักษณะพิเศษยังไงนะครับ อันนี้เหรียญที่สองนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ นี่ นี่นะครับ ค่อยๆดูไปนะครับ อาจจะใช้เวลาสักประมาณสิบนาทีอะไรเงี้ยนะครับ ไม่นานหรอกครับ นี่นะครับ แล้วก็ไปต่อไปกันที่เหรียญที่สามนะครับ หยิบให้ดูนะครับ แป๊บนึง นี่ครับ เหรียญที่สามนะครับ เดี๋ยวเราลองสังเกตจุดที่มันแตกต่างกันนะครับ จุดที่มันแตกต่างนะครับ นี่นะครับ เหรียญที่สามนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปต่อที่เหรียญ เหรียญที่สี่นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ อ่ะ เหรียญที่สี่นะครับ เหรียญนี้นะครับ เห็นมีความแตกต่างตรงไหนกันไหมครับ ลองดูนะครับ อันนี้ฝึกทดสอบสายตานะครับ ทดสอบสายตาไปในตัวนะครับ อืม นี่นะครับ แล้วก็เหรียญที่ห้านะครับ เหรียญที่ห้านะครับ เหรียญที่ห้านะครับ นี่ครับ ดูนะครับ เหรียญที่ห้าครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆ มันก็จะมีข้อแตกต่างกันนะครับ ในแต่ละเหรียญนะครับ นี่นะครับ แล้วก็เหรียญที่หกนะครับ เหรียญที่หก เหรียญที่หกนะครับ นี่ครับ นี่อ่ะ โอเคนะครับ ดูจบทั้งหกเหรียญแล้วนะครับ ก็เพื่อนๆคิดว่าเหรียญไหนบ้างครับ ที่มันจะมีมูลค่า หนึ่งพัน บาทนะครับ ตามที่สมาชิกเขาส่งมานะครับ มีอยู่สามเหรียญนะครับ และเหรียญปกติก็มีสามเหรียญนะครับ ให้เวลาสัก หนึ่งวินาทีแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ หมดเวลานะ ก็ เหรียญที่ดูแล้วมันจะพิเศษนะครับ ก็จะมีนะครับ เหรียญนี้นะครับ แล้วก็เหรียญนี้นะครับ แล้วก็เหรียญนี้นะครับ เหรียญที่สองนะครับ เหรียญที่ห้า เหรียญที่หกนะครับ ส่วนเหรียญที่หนึ่ง เหรียญที่สาม เหรียญที่สี่ นี่คือเหรียญแบบปกติทั่วไปนะครับ นะครับ แต่มันจะมีความพิเศษตรงไหนล่ะครับ ที่เขากล่าวกะบอกผมมานะครับ ลองดูนะครับ เดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูนะครับ กับเหรียญปกติ เหรียญปกติอยู่ซ้ายมือนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ คิดว่าพิเศษตรงไหนครับ เขาบอกว่าเหรียญด้านขวามือนะครับ เป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับ เหรียญเนื้อเงินนะครับ ก็เลยส่งมาขายที่ผมนะครับ เป็นเหรียญละ หนึ่งพัน บาทนะครับ ส่งมาสามเหรียญนะครับ กับเหรียญอื่นๆนะครับ ก็ไม่ได้เชิงส่งมาขาย ส่งมาให้ผมเช็คอะไรอย่างนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้ามันเป็นเงินจริงผมก็จะรับนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ เพื่อนๆคิดว่ายังไงครับ คิดว่ามันจะเป็นเงินไหมหรือว่ายังไงครับ เหรียญขวามือนะครับ นี่ ดูนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ จะมีขนาดนะครับ ประมาณ ยี่สิบมิลลิเมตรนะครับ แล้วก็น้ำหนักประมาณ สามจุดสี่ กรัมนะครับ ถ้าเป็นเหรียญปกติทั่วไปก็หนักประมาณ สามจุดสี่ นะครับ นี่นะครับ ผมจะเฉลยนะครับ ว่าเหรียญนี้เป็นเนื้อเงินหรือเปล่านะครับ ก็โดยส่วนตัวนะครับ แล้วก็มีหลักการพิสูจน์ของผมว่าผมคิดว่ามันไม่ใช่เนื้อเงินนะครับ เหรียญนี้นะครับ เหรียญขวามือเนี่ยคือเหรียญปกตินะครับ แต่แค่ผิวมันไม่เดิมนะ ผิวมันโดนอะไรมาเงี้ย ทำความสะอาดหรือโดนน้ำยาโดนอะไรก็แล้วแต่นะ มันเลยออกเป็นสีแบบขุ่นๆนะครับ แต่นี้คือเหรียญผิวเดิมจริงๆนะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีข้อแตกต่างกันนะครับ ซึ่งมันอาจจะบางทำให้บางคนนะครับ คิดว่ามันเป็นเหรียญเนื้อเงินได้นะครับ ได้นะครับ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เนื้อเงินนะครับ ไม่ใช่เนื้อเงินนะครับ อันนี้ผมเอาหัวเป็นประกันแล้วกันนะครับ ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ไม่ใช่เนื้อเงินแน่นอนนะครับ นี่นะครับ เพราะว่าอะไรล่ะครับ เพราะว่าถ้าเป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับ เอาง่ายๆนะครับ เหรียญเนื้อเงินนะครับ ขอบเฟืองจะต้องใหญ่กว่านะครับ จากปกติที่ผมเคยเห็นทั่วๆไปนะ แต่ผมไม่มีเหรียญจริงให้ดูหรอก เพราะผมไม่ได้นิยมครับ แต่อันนี้เหรียญเนี่ยขอบด้านขวามือนะครับ จะเล็กกว่าไหมครับ ที่เขาบอกว่าเนื้อเงินเห็นไหมครับ อืม มันก็ไอ้นี่ไปอย่างหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็น้ำหนักอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เหมือนกันนะครับ ต้องเยอะกว่าครับ เหรียญเนื้อเงินจะน้ำหนักมากกว่าประมาณหนึ่งเท่านะครับ มากกว่าประมาณพอสมควรนะครับ ไม่ได้ว่ามากกว่านิดหน่อยครับ มากกว่าพอสมควรนะครับ ถ้าเป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับ นี่นะครับ อันนี้ยังไม่ใช่นะครับ เหรียญที่หนึ่งก็ยังไม่ใช่นะครับ ผมให้ดูอีกนะครับ เหรียญที่สองนะครับ เหรียญที่สองนะครับ มันจะมีอยู่สามเหรียญนะครับ ที่ส่งมาให้ผมดูเป็นเนื้อเงินนะครับ เนี่ยเห็นไหม อันนี้เหรียญที่สามนะครับ เหมือนกันนะครับ ขวาเอ้ยเหรียญที่สองนะครับ เหมือนกันนะครับ ด้านขวามือเห็นไหมครับ เทียบกับเหรียญปกตินะครับ เห็นไหมครับ ดูนะครับ ความแตกต่างนะครับ นี่นะครับ นี่ เป็นของปีสี่หนึ่งนะครับ ที่เขาบอกเป็นเนื้อเงินนะครับ ซึ่งมันอาจจะมีได้ เพราะบางช่องก็อาจจะบอกว่ามีเป็นเหรียญบาทเนื้อทองคำเนื้ออะไรก็มีหลายช่องที่เขาทำคลิปกันนะครับ อืมนะครับ มันอาจจะมีก็ได้นะครับ แต่ผมไม่เคยเจอนะครับ เอาง่ายๆ อืมนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมเนี่ยอย่างเหรียญขวามือนะครับ ที่เขาบอกเป็นเนื้อเงิน มันก็ยังบางกว่าเหรียญซ้ายมือธรรมดาเห็นไหมครับ เห็นไหมลองเทียบดูนะครับ เนี่ย ถ้าเป็นสองกล้องลงไปนะครับ มันก็แทบไม่เห็นความแตกต่างนะครับ เห็นไหมครับ เหรียญนี้ก็ยังไม่ใช่เนื้อเงินอยู่ดีนะครับสำหรับผมนะครับ เหรียญขวามือเนี่ยครับ นะครับ เหรียญที่สองก็ยังไม่ใช่เนื้อเงินนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาบอกวิธีพิสูจน์ให้แบบง่ายๆนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับว่าพิสูจน์ยังไงนะครับ เราก็มาต่อที่เหรียญที่สามนะครับที่พี่บอกว่าเป็นเนื้อเงินเหมือนกันนะครับนี่นะครับเห็นไหมครับขุ่นๆเลยนะครับเหรียญนี้นะครับ นี่อ่ะ เห็นไหมครับ ดูนะครับ คลิปนี้ดูไปเรื่อยๆก็จะได้ความรู้นะครับถ้าไม่คิดมากนะครับ นี่นะครับเห็นไหม ก็ดูเหมือนเดิมครับลักษณะของขอบเหรียญนะครับถ้ามันบางๆกว่าอย่างนี้นะก็หมดสิทธิ์ที่จะเป็นเนื้อเงินไปได้เลยนะครับดูก่อนอันดับแรกนะครับต้องดูขอบก่อนนะครับ อันดับแรกดูขอบก่อนว่าขอบมันหนากว่าไหมแล้วก็อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็มาดูที่เนื้อผิวหรืออะไรเงี้ยดูเนื้อก่อนแล้วกันนะดูเนื้อก่อนว่ามันมีโอกาสเป็นเหมือนเนื้อเงินเหมือนมันไม่ปกติหรือเปล่าแล้วก็มาดูขอบนะครับหลังจากดูขอบนะครับ หลังจากดูขอบนะครับถ้าเรามีเครื่องชั่งนะครับเราก็ชั่งน้ำหนักเอาเลยนะครับ ชั่งน้ำหนักเอาเลยนะครับอันนี้ชัวร์สุดแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่เดี๋ยวผมก็จะชั่งให้ดูแล้วกันนะ เอาไว้เป็นที่ระทึกนะ นะครับ ขอวางเอียงๆกันนะเครื่องชั่งนะครับ ในนี้ถ้าเป็นเหรียญธรรมดานะครับเหรียญธรรมดาก็นี่นะครับ นี่นะครับหนักประมาณ สามจุดสี่ นะครับก็ยังไม่ถึงนะครับ สามจุดสามเจ็ด นะครับนะครับ นี่นะครับเอาออกมานะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับเหรียญที่เขาบอกเป็นเนื้อเงินนะครับก็คือเหรียญนี้นะครับลักษณะอย่างนี้นะ นี่นะครับเห็นไหมครับ เหรียญที่หนึ่งนะครับอ่ะ แล้วก็หนักประมาณ สามจุดสามเจ็ด เหมือนกันนะครับเห็นไหม มันไม่ได้แตกต่างจาก สามจุดสี่ เท่าไหร่นะครับถ้าเป็นเนื้อเงินน้ำหนักมันต้องมากกว่านี้นะครับประมาณห้ากว่านู่นเลยอะไรอย่างนี้นะครับ นี่เหรียญที่สองนะครับที่เขาบอกเป็นเนื้อเงินเหมือนกันนะครับพี่เขาอันนี้บอกเป็นเนื้อเงินนะครับอ่ะเดี๋ยวผมชั่งให้ดู นี่ครับ เหรียญนี้น้ำหนักต่ำลงกว่าเดิมครับ สามจุดสองเจ็ด ยิ่งไปกันใหญ่นะครับ เพราะว่าอะไรล่ะครับเดี๋ยวน้ำหนักเดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังว่าเพราะว่าอะไรน้ำหนักมันถึงลงนะครับ นี่นะครับอันนี้เหรียญที่สามนะครับเหรียญที่สามนะครับที่บอกเป็นเนื้อเงินนะครับ สามจุดสามแปด นะครับเห็นไหมไม่ถึง สามจุดสี่ สักเหรียญนะครับ อันนี้คือเหรียญเหรียญทั่วไปนะครับอีกสองเหรียญผมวัดวัดให้ดูกัน สามจุดสามเก้า นะครับเหรียญทั่วไปเห็นไหมใกล้ สามจุดสี่ มากกว่านะครับ แล้วก็อีกหนึ่งเหรียญนะครับ นี่ สามจุดสี่สอง เลยเหรียญนี้เกินด้วยนะครับเห็นไหมครับ และสาเหตุที่ทำไมน้ำหนักเหรียญถึงลดลงนะครับสำหรับสาเหตุนะครับ ก็จะเป็นที่เพราะว่านะครับ เพราะว่าเหรียญพวกนี้มันมันกัดกร่อนนะมันโดนกัดกร่อนมานะครับ มันโดนแบบว่าน้ำยาอะไรอย่างเงี้ยกัดมานะครับ เนื้อเนื้อโลหะมันก็เลยหลุดไปนะครับ มันก็เลยน้ำหนักเบาลงนะครับ เบาลงนะครับ เหมือนที่ผมบอกครับว่าเหรียญพวกนี้มันจะถูกผ่านการล้างหรือผ่านการโดนน้ำยาอะไรมานะครับ ผิวมันก็เลยหลุดลอกไปเนื้อมันก็เลยหลุดลอกไปมันเลยทำให้น้ำหนักของเหรียญมันเบาลงนะครับ อืมมันเบาลง ใช่แต่ถ้าเนื้อเงินจริงๆมันต้องหนักเกินกว่านี้แล้วหนักประมาณห้ากว่านะครับ ประมาณนั้นอ่ะต้องเกินสี่ ต้องเกิน สี่จุดห้า ขึ้นไปแน่นอนนะครับ เอาง่ายๆแล้วกันนะครับ อืมนะครับ ก็ดูกันง่ายๆอย่างเงี้ยสรุปนะครับคลิปนี้ก็เหรียญเนื้อเงินไม่มีนะครับเหรียญละพันไม่มีนะครับ สำหรับผมยังไม่เจอนะที่เขาส่งมายังไม่ใช่นะครับ อืมนะครับ แต่ถ้าใครคิดว่าตัวเองมีเหรียญเนื้อเงินก็ลองส่งมาให้ผมดูได้นะครับ ผมจะให้คำตอบได้บ้างนะครับ อืมนะครับ ส่วนที่เหรียญหนึ่งบาทตอนนี้นะครับที่เหรียญละ หนึ่งพัน บาทนะครับถ้าเป็นสภาพสวยๆนะครับผมผมจะมีให้ดูนะครับเหรียญหนึ่งบาทพระเศียรเล็กนะครับที่ตอนนี้นะครับราคาในหมู่นักสะสมนะครับ หากันอยู่นะครับ แต่ต้องเป็นเหรียญสภาพสวยๆครับที่ราคา หนึ่งพัน บาทนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมหยิบให้ดูนะครับ อืม นะครับ ก็เป็นเหรียญตัวนี้นะครับนี่ครับเหรียญหนึ่งบาทอันนี้นะครับ แต่ผมไม่ได้ราคาผมรับซื้อนะไม่ใช่นะครับอันนี้ฟังให้ดีๆนะครับ ที่ราคาของนักสะสมทั่วไปเนี่ยครับราคากลางตอนนี้หาอยู่นะครับประมาณ หนึ่งพัน บาทนะครับ นะครับ ในสภาพสวยๆนะครับในสภาพสวยๆไม่ใช่สภาพนี้นะสภาพนี้คือสภาพไม่สวยนะครับ ราคาก็จะหย่อนตามสภาพนะครับนี่นะครับก็เป็นเหรียญหนึ่งบาทรุ่นนี้นะครับเห็นไหมครับ ถ้ายังไม่เห็นนะครับ ผมจะกล้องให้ดูนะครับ เหรียญหนึ่งบาทรุ่นนี้นะครับเห็นไหมชัดนะครับ เป็นเหรียญหนึ่งบาทปีสองเก้านะครับสองเก้านะครับแต่เป็นบล็อกนี้นะครับบล็อกช่อฟ้ายาวนี้นะครับ บล็อกช่อฟ้ายาวนี้นะครับก็มีราคาตอนนี้ครับถ้าเป็นสวยๆก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน บาทนะครับ นี่นะครับถ้าใครมีและอยากขายได้ราคาประมาณนั้นก็ลองลงขายตามเพจ Facebook หรืออะไรนะครับ น่าจะมีคนซื้อนะครับแต่ถ้าขายกับผมราคาไม่ถึงนะครับ ต้องเข้าใจตามนี้นะครับถ้าจะขายกับผมราคามันต้องถูกกว่าท้องตลาดอยู่แล้วนะครับเพราะว่าผมเป็นพ่อค้าคนกลางนะผมต้องมีกำไรนะครับเพื่อนๆทุกคนหวังว่าคงเข้าใจผมนะครับ ไม่งั้นผมจะมารับซื้อทำแปะอะไรล่ะจริงปะ <laughs> ไม่งั้นไอ้อ้นมันจะมารับซื้อทำไมวะในเมื่อมันราคาเท่านี้ถ้าขายเท่านี้มันจะได้อะไรวะเออใช่ป่ะ มันก็อย่างเงี้ยแหละครับมันก็ทำอย่างว่าแหละครับเป็นธุรกิจนะครับ นี่แต่ผมก็มาแนะนำให้สำหรับคนไหนที่มีนะครับก็รีบไปหาลงที่ลงขายกันได้เลยนะครับ อืมเพราะตอนนี้ราคามันก็ขยับขึ้นมาเยอะจากเดิมตั้งเยอะนะครับ ขยับมาเยอะนะ อืมสักสองสามร้อยบาทจากสองขึ้นประมาณสองสามร้อยบาทนะครับต้องรีบขายนะครับตอนนี้ถ้าใครมีนะครับ เป็นช่อฟ้ายาวนะครับช่อฟ้ายาวปีสองเก้าเท่านั้นนะครับนี่ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปเดี๋ยวผมก็จะมาอัปเดตราคาเหรียญหมุนเวียนล่าสุดให้ดูแล้วกันนะครับสิบอันดับอะไรเงี้ยนะครับเหรียญหมุนเวียนของเดือนพฤษภาคมนะครับราคาอัปเดตล่าสุดราคากลางที่เขาซื้อๆกันนะครับจะได้ได้รับความรู้แล้วก็เออเผื่อจะได้มีมุมมองไปลองขายที่อื่นดูได้นะครับจะได้มีราคาในใจนะครับ ส่วนเหรียญนี้นะครับนี่ครับเหรียญที่ หนึ่งพัน บาทจริงๆก็ต้องเป็นเหรียญอย่างนี้ครับปีสองเก้าช่อฟ้ายาวนะครับสรุปให้ฟังนะครับปีสองเก้าช่อฟ้ายาวสภาพสวยนะครับถึงได้ หนึ่งพัน บาทนะครับ นี่นะครับหวังว่าคลิปนี้คงเพื่อนๆดูแล้วคงจะได้สาระความรู้และประโยชน์นะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับแต่ถ้าใครไม่ได้รับสาระประโยชน์ก็ผมก็ขออภัยด้วยนะครับ นะครับ ผมก็พยายามเต็มที่แล้วแหละนะครับ โอเคนะครับ ส่วนช่องทางการติดต่อนะครับของทางช่องของผมนะครับก็เป็น ไลน์ ไอ ดี นะครับ เอ โอ เอ็น นะครับ ซี เอช เอ เอ็น อี แอล แปดแปดแปด นะครับอ้น Channel แปดแปดแปด นะครับ เดี๋ยวผมก็จะขึ้น คิว อาร์ Code ไว้ให้นะครับแล้วก็ สแกนได้เลยนะครับแล้วก็เป็นพิมพ์ด้วย ไอ ดี ไลน์ ก็เป็นตัวภาษาอังกฤษตัวพิมพ์เล็กนะครับโดยไม่ต้องกดเว้นวรรคนะครับ ก็กดค้นหาเพื่อนได้เลยเหมือนตามคลิปก่อนๆที่ผมบอกไปนะครับส่วนถ้ายังไงนะถ้าเพื่อนคนไหนชอบคลิปนี้นะครับและคิดว่ามันมีประโยชน์กับคนอื่นก็อย่าลืมช่วยกันแชร์นะครับช่วยกันแชร์ให้ผมนะครับจะได้ครบ สองหมื่น คนเร็วๆนะครับผมอยากแจกแล้วเนี่ยนะ โอเคนะครับ ถ้ายังไงเดี๋ยววันนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ